สวัสดีครับพบกับสันขวานนะครับ วันนี้นะครับสันขวานจะมารีวิวรถอีกหนึ่งตัวนะครับ นั่นก็คือ REBEL300 นะครับ และตอนนี้นะครับเดี๋ยวจะรีวิวทีละตัวเลยนะครับสำหรับ REBEL300 ว่ามีความพิเศษอะไรบ้างนะครับ เชิญชมได้เลยนะครับผม เริ่มด้วยไฟหน้านะครับเป็น LED นะครับขนาดใหญ่นะครับ ตรงนี้บอกเลยว่าขนาด 135มิลลิเมตรเลยนะครับ ไฟท้ายไฟเลี้ยวก็เป็น LED เช่นกันนะครับ ตัวเรือนไมล์นะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าเป็นดีไซน์รูปทรงแบบคลาสสิก ถังน้ำมันนะครับ มีความจุถึง 11.2 ลิตรนะครับ ระบบเบรกนะครับเป็นแบบ ABS นะครับผมทั้งหน้าและหลังเลยนะครับ มี 2 pot นะครับ สวยงามมาก ๆ เลยนะครับ ถ้ายางหน้าจะมีขนาด 130/90 นะครับ เป็นยางขอบ 16 นะฮะ ยางหลังนะครับมีขนาด 150/80 นะครับ ขอบ 16 เหมือนกันนะครับ เครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ 4 จังหวะ 1 สูบ และมีระบบ DOHC นะครับ เป็นระบบระบายความร้อนด้วยน้ำโช้คหน้านะจะเป็นโช้คคู่นะครับ โช้คแบบ telescopic นะครับ ขนาด 41มิลลิเมตรเลยนะครับ และโช้คหลังนี่นะครับก็เป็นแบบโช้คคู่เหมือนกันนะครับผม และพลาดไม่ได้เลยนะครับ วันนี้ที่ Honda Asia นะครับ บอกเลยว่าถ้าออกรถ REBEL300 นะครับ ดอกเบี้ยนะครับอยู่ที่ 4.5%เท่านั้นเองนะครับ ท่านใดสนใจก็รีบมาจับจองเป็นเจ้าของได้เลยนะครับ ที่ร้าน Honda Asia สุดท้ายนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับ YouTube ช่อง Guru มอไซค์ by ฮอนด้าเอเชียนะครับ และติดตามนะครับว่าคลิปต่อไปจะเป็นการรีวิวรถรุ่นอะไรนะครับสำหรับวันนี้สันขวานต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ